สวัสดีครับวันนี้นำ ท่านผู้ชมมาชม ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนเสียบยอด อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ ต้นประมาณ 50 ถึง 60 บาทนะครับ ก็ปลูกแซม ปลูกในที่เดิมเนื่องจากต้นเก่ามันตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต้นเก่าระบบรากจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนที่ปลูกตอนแรก เราไม่ได้ดู รากแล้วก็ไม่ได้ตัดรากขดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้เป็น ต้นเก่าที่ตายนะครับ เป็นทุเรียนเสียบยอดเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมี รากขดนะครับ ซึ่งตอนแรกผมปลูกไว้ ไม่ได้ทำการตัด รากขดนะครับ ซึ่งตัวนี้ คนส่วนใหญ่ที่ปลูกกันก็นิยมจะตัดรากทิ้ง ถ้าปลูกรอบนี้ผมจะตัด ส่วนตรงนี้ทิ้งนะครับ เนื่องจากว่า รากมันไปชนก้นถุงแล้วมันขดนะครับ ระบบรากมันจะไม่สามารถ เดินหรือว่าแผ่ไป ในที่อื่นๆได้นะครับ อันนี้เป็น ต้นใหญ่นะครับ ต้นละประมาณ300ก็มีรากขด อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ ถ้าเทียบกัน มีขนาด เล็กนะครับ ต้นใหญ่กิ่งจะยาวไปนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปิดถุงดูนะครับ ต้นเล็กมันก็มีรากขดเหมือนกันนะครับ พอดีปลูกกำลังจะปลูก ก็มาเจอรากขดก็เลย ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกัน อันนี้ก็เป็น เห็นไหมครับ เป็นรากขด กำลัง แตกแล้วครับ สีออกขาวๆนะครับ ด้านปลายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องทำการตัดทิ้งนะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ หลายๆท่านหลายๆคน ก็กังวลว่ารากขด ตัดออกไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม ก็มีคนเคยพิสูจน์เอาไว้นะครับ ว่าตัดรากออกแล้วมันจะตายไหม ปรากฏว่ามันไม่ตายนะครับ มันก็ แตกงอกออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการแตกก็จะออกขาวๆ แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ตัดทิ้งเลย โอเค เท่านี้ก็ จะไม่มีปัญหารากขดเกิดขึ้นอีกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การ ตัดรากขดทิ้งนะครับ ทุเรียนถุงเล็กก็ให้ท่านระวังไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของรากขด บางท่านอาจจะ ไม่ได้ทันคิดถึงเรื่องนี้นะครับ อาจจะคิดว่าต้นเล็กอาจจะไม่มีอาการรากขดในถุงชำก็ได้นะครับ ก็เป็นบางถุงเนาะ แต่อันนี้ผมเจอผมก็ต้องตัดทิ้งเนาะ โอเค ขอบคุณครับ